สวัสดีครับผมวุดดี้ชลบุรีกับพระลิสซิ่งชลบุรีครับผม อี พี นี้ห่างหายกันไปสักสิบกว่าวันนะครับผมเว้นระยะหน่อยเพราะว่าผมเพิ่งจะหายจากโควิดแล้วก็ติดโควิดไปประมาณสักแปดวันสิบวันได้นะครับผมในอาทิตย์ที่ผ่านมาก็เลยจะว่างเว้นกันนิดนึงนะครับผมยังคงคอนเซปต์เดิมกับสิบอันดับราคาพระในบ้านที่หลายคนมักไม่รู้ว่ามีราคาหรือไม่ทราบว่าเป็นพระที่เล่นหากันหรือรู้จักแต่ก็ไม่รู้ว่าณปัจจุบันเขาเล่นหากันอย่างไรและที่สำคัญต้องเป็นพระที่พบเจอได้จริงอาจจะไม่ใช่พระองค์ละสี่แสนองค์ละสามล้านองค์ละล้านกว่าองค์ละแปดแสนจริงอยู่ว่าพระประเภทนั้นนะดูแล้วอาจจะตื่นเต้นถ้าเกิดว่าผมคัดมาบางทีเพื่อนๆฟังไปก็ไม่ได้ประโยชน์แสนคนอาจจะได้ประโยชน์สักแค่ร้อยคนเพราะว่าพระประเภทนี้บางทีไม่ได้มีทุกบ้านอาจจะไม่ได้มีอยู่ในบ้านเราแล้วก็อาจจะไม่ได้มีอยู่ในบ้านตาสีตาสาประชาชนทั่วไปแล้วกันใช้คำนี้แล้วกันนะครับผมอาจจะจำกัดวงแคบอยู่ในกลุ่มของคนที่มีฐานะหรือว่าอาจจะได้ประโยชน์น้อยพระที่ผมคัดมาจึงเป็นพระคอนเซปต์เดิมของเราคือหลักพันหลักหมื่นอะไรประมาณนี้แล้วก็เป็นพระที่พบเจอได้ทุกชนชั้นไม่ว่าจะเป็นลุงยามวินมอเตอร์ไซค์ผู้ว่าคนรวยคนจนทุกชนชั้นทุกฐานะไม่ว่าห้องแถวไปจนถึงตึกหรูพระประเภทนี้สามารถมีอยู่ทุกบ้านเป็นพระที่หลายคนไม่รู้มีอยู่ในบ้านแต่ไม่รู้ว่ามีราคาหรือเปล่านะครับผมอ่ะโอเคอารัมภบทพอประมาณนะครับผมไปกันที่อันดับที่หนึ่งเหรียญหลวงปู่ดู่ปีสองสี่เหรียญเนี้ยเป็นทองแดงผิวไฟผมบอกก่อนว่าหลวงปู่ดู่เนี่ยราคาขึ้นอยู่หลายคนอาจจะทราบอยู่แล้วแต่ก็ไม่รู้ว่าขึ้นก็ไม่รู้ว่าขึ้นเท่าไหร่ล่ะสรุปว่ามันเป็นแสนหรือว่า สามหมื่น หรือว่า ห้าพัน ย้ำก่อนนะพระสวยกับไม่สวยคนละเรื่องคนละราคาแบบนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์สวยนะทำไมผมถึงต้องเลือกรุ่นนี้มาเพราะว่ารุ่นนี้ในตระกูลหลวงปู่ดู่เนี่ยเพื่อนๆฟังดีๆนะในตระกูลหลวงปู่ดู่เนี่ยส่วนใหญ่จะแพงหมดแต่รุ่นนี้ก็ถือว่าแพงพอประมาณส่วนใหญ่จะอยู่ในเวท สามหมื่น ห้าหมื่น สองหมื่น เนี่ยจะอยู่ในเวทราคาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับผมมีแบบบางรุ่นที่โดดเป็นแสนหรือหลายแสนก็มีบางรุ่นที่หลักพันก็พอมีเหมือนกันแบบนี้ก็อยู่ระหว่าง แปดพัน เจ็ดพัน หมื่นสอง แล้วแต่สวยไม่สวยพระทองแดงผิวไฟผมบอกก่อนเลยว่าถ้าหน้าตาจมูกเหมือนกันเดะเนี่ยเขาจะวัดสวยไม่สวยวัดตรงผิวแดงมากแดงน้อยแดงเดิมหรือไม่เดิมและรุ่นนี้ในบรรดาของหลวงปู่ดู่ทั้งหมดถ้าเกิดเราตัดเรื่องว่าตั้งใจจะเก็บสะสมออกไปเป็นพระที่ทำบุญแล้วมีติดอยู่ในบ้านเนี่ยพระรุ่นนี้ของหลวงปู่ดู่มักจะเจอได้บ่อยเจอตามบ้านเนี่ยบ่อยแล้วก็มักรวมอยู่กับเหรียญปีสองฝาสามฝาเนี่ยที่ว่ามันเป็นพวงเหรียญหรือว่าเป็นอัลบั้มเหรียญเจ้าของไม่รู้ราคาเลยแล้วคำว่าหลวงปู่ดู่เนี่ยก็แทบมองไม่เห็นเลยนะเพื่อนๆจินตนาการตามนะเวลาพระเนี่ยอยู่ในกองเหรียญเต็มเยอะๆเนี่ยเราเคลียร์เคลียร์ดูเราแทบจะไม่ได้สะดุดเลยว่าเหรียญนี้คือเหรียญปู่ดู่หลายครั้งที่ผมเจอเนี่ยบางคนเนี่ยเอาพระมาขายแล้วก็เอามาขายเจ้าของก็ไม่ทราบว่าเป็นพระที่มีอะไรที่ว่าเล่นเป็นหมื่นหรือเปล่าก็คือรวมอยู่กับพระร้อยสองร้อยผมบอกพี่อันนี้เหรียญปู่ดู่นะเล่น แปดพัน นะผมซื้อ หกพัน นะดูจากแววตารู้เลยว่าเจ้าของไม่รู้เรื่องนะครับผมหรือแม้กระทั่งไปตามบ้านเนี่ยก็จะเจอบ่อยโอเคอธิบายกันพอสังเกตถือว่าพบเจอได้ง่ายตามบ้านเป็นหนึ่งในรุ่นของหลวงปู่ดู่ที่พบเจอได้ง่ายกว่ารุ่นอื่นๆใช้คำนี้แล้วกันจดจำภาพจดจำราคาก็ประมาณ แปดพัน บาทบวกลบจะได้ไม่ต้องสูงมากหรือถูกไปนะครับผมไปกันต่อที่อันดับที่สองแบบนี้เขาเรียกว่ารูปหล่อพระเจ้าตากปีสอง สี่เก้าสี่ หรือเท่าไหร่เนี่ยผมไม่มั่นใจออกวัดสุทัศน์ถามว่าทำไมผมถึงเลือกรุ่นนี้มาเพราะว่าพระเจ้าตากออกหลายรุ่นหลายวัดหลายวาระหลายคนเนี่ยงงสับสนเดี๋ยวเก้เดี๋ยวแท้เดี๋ยววัดนู้นเล่นเดี๋ยววัดนี้ไม่เล่นงงไปหมดมีพระเจ้าตากที่อยู่จังหวัดตากนั่นก็เล่นกันนะอันนั้นก็เล่นกันเป็นหมื่นเหมือนกันนะแต่แบบนี้ไม่ได้ว่าแพงมากเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์บางคนเนี่ยรู้ว่าแบบนี้รู้จักแต่ก็คิดว่าแพงแบบเป็นแสนหรือเปล่าเป็นหมื่นหรือเปล่าไม่ได้แพงมากนะครับไม่ต้องตื่นเต้นเวลาเจอนะแต่ก็อย่างน้อยก็พอให้เรารู้ราคาซื้อกันง่ายขายกันคล่องแล้วกันไม่ต้องไปเก็บผมจะไม่ได้บอกแพงไปหรือถูกไปเอาที่แบบมันพอประมาณก็สักหกเจ็ดพันซื้อง่ายขายคล่องนะครับผมพระรุ่นนี้ถามว่าเจอในบ้านบ่อยไหมก็ไม่ค่อยได้เจอแต่ว่าโดยหลักสังเกตแล้วก็หลักจากการที่ผมซื้อขายในแต่ละวันที่เพื่อนๆมาขายยี่สิบเคสสามสิบเคสสี่สิบเคสในแต่ละวันหรือแต่ละวันที่ผมเข้าไปซื้อพระตามบ้านต่างๆในทุกๆวันมักจะเจออันนี้ถือว่าเป็นเกร็ดความรู้มักจะเจออยู่ในโซนกรุงเทพมักจะเจออยู่ในบ้านที่คือตั้งใจจะเก็บพระบ้านไหนที่มีพวกปู่ทวดวัดปราสาทพระครูสอนจะอยู่ในตระกูลพระพวกนี้ถือว่าเป็นพระที่พบเจอได้ประมาณหนึ่งกลางๆแล้วกันไม่ได้เจอง่ายมากแต่ก็ระดับกลางๆเป็นพระที่บางคนคิดว่าแพงแล้วก็บางคนไม่รู้ที่นะครับผมก็ยังถือว่าอยู่ในคอนเซ็ปต์ของเราจดจำภาพจดจำราคาแบบนี้เรียกว่ารูปหล่อพระเจ้าตากวัดสุทัศน์สนนราคาก็ประมาณ หกเจ็ดพันนะครับผมไปกันที่อันดับที่สามยังวนเวียนอยู่ในตระกูลพระหล่อเรียกว่าชินราชรุ่นแรกหลังยันนะหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองไฮไลท์ขององค์นี้ทำไมถึงเลือกมาเพราะว่าผมเนี่ยไปเจอที่บ้านสี่สิบกว่าองค์เลี้ยงอยู่ในช่องเลยเป็นพระของคุณพ่อคุณพ่อเนี่ยเป็นช่างทองอยู่ในกรุงเทพสมัยก่อนแต่ก่อนคงไม่มีราคาคงอาจจะเล่นกันไม่แพงหรือยังไงไม่ทราบได้แต่มีอยู่สี่สิบกว่าองค์แบบนี้เล่นกันประมาณสัก สามพัน บาทบวกลบอาจจะไม่ได้แพงมากแต่ว่าเป็นพระที่คนไม่รู้ราคาบางคนก็อาจจะคิดว่าแพงไปเลยเฮ้ยหล่อแบบนี้เป็นวัดสุทัศน์หรือเปล่าเพราะรูปทรงคล้ายๆกันนะครับผมแต่หลังยันแบบนี้ยันพ่อแพรอยู่แล้วหลายคนรู้อยู่แล้วแต่หลายคนก็ไม่รู้ว่าคือรุ่นอะไรเพราะเห็นว่าหลวงพ่อแพรบางรุ่นก็ขายไม่ได้งงไปหมดหลวงพ่อแพรทำไมเขาไม่เล่นกันหรอจริงๆก็เล่นกันแต่ว่าเขามีรุ่นที่เล่นกันที่มาปลีกย่อยเอาว่าจดจำภาพจดจำราคาแบบนี้เรียกว่าชินราชหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองปีสองสี่ฝ่าหลังยันเจ้าของบ้านที่ผมไปได้มาเท้าความนิดนึงเป็นคุณลุงเจ็ดสิบห้านะไม่รู้เรื่องพระเลยแล้วก็เป็นพระของคุณพ่อที่เป็นช่างทองพระนี่สวยหมดเลยที่ผมได้มาสี่สิบองค์นี่สวยหมดเลยลักษณะเหมือนกับคุณพ่อในได้มาตั้งแต่วัยรุ่นเลยเจ้าของไม่รู้ราคาเลยซื้อมาจำไม่ได้ประมาณแสนห้าแสนห้ามีพระอย่างอื่นตกแล้วประมาณ สองพันห้าร้อย สามพันนะซื้อมาเนี่ยเจ้าของเนี่ยดีใจเลยนะ happy ไม่คิดว่าเป็นพระที่มีราคาแล้วก็ไม่รู้จักเลยคือเก็บไว้อย่างนี้ในบ้านตั้งนานแต่ไม่รู้ว่าพระตัวเองที่ตัวเองเก็บอยู่ใต้ชั้นโทรทัศน์เนี่ยเล่นกันเป็นแสนแค่พระถาดเดียวเนี่ยเล่นกันเป็นแสนนะสำหรับคุณลุงเนี่ยก็ happy แล้วก็ถือว่ามันเหนือจินตนาการอาจจะไม่ได้องค์เป็นล้านอะไรอะไรอย่างที่บอกว่าบางทีเนี่ยแสนกว่าสำหรับคนที่ไม่มีหรือคนที่ไม่รู้เนี่ยหรือคนที่ไม่ได้คิดว่าพระที่มีอยู่ในบ้านเนี่ยเป็นพระมีราคาตัวเองไม่รู้เลยว่าตัวเองมีเงินอยู่แสนกว่าบาทอยู่ใต้โทรทัศน์เก็บไว้อย่างนั้นเป็นยี่สิบปีสามสิบปีเขาวางอยู่อย่างนั้นนะครับผมไปกันต่อที่อันดับที่สี่ไปกันที่ภาคเหนือมากนะครับผมเหรียญหลวงพ่อเกษมเป็นรูปไข่ใหญ่นะปีหนึ่งแปดเขาเรียกรุ่นอะไรผมผมจำไม่ได้กลัวจะเรียกผิดวิชาการผมไม่ค่อยถนัดนะครับผมแต่เอาว่าจดจำภาพจดจำราคาแบบนี้เนื้อเงินนะเล่นกันเป็นหมื่นเล่นกันประมาณสัก สองหมื่น สามหมื่น บาทนะครับผมเล่นกันประมาณนั้นสวยไม่สวยก็ว่ากันอีกทีถ้าทองแดงนวะก็ถูกก็ลดหลั่นลงมา เอาว่าจดจำภาพจดจำราคาแบบนี้เรียกว่าเหรียญหลวงพ่อเกษมเนื้อเงินนะครับผมปี สิบแปด ชื่อรุ่นจำไม่ได้ไป search เอาดูนะครับผมไปที่อันดับที่ห้าเลยเพราะอันดับที่สี่ผมข้อมูลน้อยอันดับที่ห้ามากันที่ตะวันออกเป็นพระพื้นที่สมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อยงยุทธวัดเขาไม้แดงเป็นเกจิอันดับต้นๆในยุคปัจจุบันแล้วก็ในห่วงเวลา สี่ห้า ปีนี้ค่อนข้างจะเป็นที่รู้จักค่อนข้างจะเป็นพระส่วนกลางแล้วนะครับผมข้างหลังเนี่ยเป็นรูปเหมือนน่าจะเป็นรุ่นแรกปีสิบสามหรือปีอะไรผมไม่มั่นใจนะแบบนี้โดดเลยนะแพงเลยนะครับเป็นหมื่นนะครับผมใช้คำว่าเป็นพระที่หลายคนไม่ทราบราคาเป็นพระที่พอพบเจอได้ตามบ้านในแถบชลบุรีเนี่ยเจอบ่อยเจ้าของเนี่ยมีพระมา เจ็ดแปด องค์องค์เนี้ยไม่ทราบเลยแล้วก็ไม่ได้คิดไม่ได้คาดหวังว่าจะมีพระอะไรมีราคาด้วยความที่อยู่แถวแถวออฟฟิศผมเป็นคนชลบุรีผมจำหน้าเจ้าของได้เขาเนี่ยไม่ได้คิดว่าจะมีราคาอะไรก็กะมาขายแบบหนุกๆไปเที่ยวไปกินข้าวหาเงินไปกินข้าวกับเพื่อนอะไรประมาณนี้สักสองสามพันก็หยิบพระเจ็ดแปดองค์แม้กระทั่งเป็นคนชลบุรีนะก็ยังไม่รู้เลยผมถึงได้บอกว่าข้อมูลบางอย่างคนไม่รู้ก็คือคนไม่รู้จริงๆบางคนเนี่ยพอจะมีความรู้เรื่องพระก็อาจจะเฮ้ยมันง่ายมันรู้แต่คนไม่รู้เนี่ยเขาทำงานเนี่ยวันๆไม่ได้สนใจเรื่องพระไม่ทราบเลยนะว่าพระแบบนี้เล่นกันเป็นหมื่นแบบนี้ผมผมขายไปสามหมื่นด้วยซ้ำแต่ว่าที่ผมขายไปก็ไม่รู้ว่าราคาจริงหรือเปล่าเป็นราคาที่ลูกค้าเขาเชื่อใจแล้วก็เครดิตแล้วก็ยินดีที่จะจ่ายผมเฉยๆแต่เอาว่าราคากลางก็อาจจะอยู่สักประมาณสักหมื่นกว่าบวกลบแล้วกันอ่าอย่างเดี๋ยวผมพูดไปว่าผมขายไปเท่านั้นจะกลายเป็นฟิตกันว่าหูพระเล่นกันสองสามหมื่นหรือเปล่าหรืออาจจะเล่นกันเท่านั้นผมก็ไม่ทราบไม่มั่นใจเอาที่ว่ามันซื้อง่ายขายคล่องก็สักหมื่นกว่าบาทแล้วกันจะได้ไม่ต้องไปเก็บแม้กระทั่งคนพื้นที่บางคนก็ยังไม่ทราบแล้วก็เป็นพระที่พอพบเจอได้บ่อยจดจำภาพจดจำราคาข้างหลังจะแปะรูปแบบนี้เลยเพื่อนๆดูนะครับผมสมเด็จรุ่นแรกหลวงพ่อยงยุทธวัดเขาไม้แดงนะครับผมไปกันที่อันดับที่หกเขาเรียกว่าเหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษมนะส่วนใหญ่เจอเนี่ยจะสวยหมดแล้วก็เป็นผิวกระไหลทองแบบนี้เหรียญขนาดประมาณสักเหรียญบาทเท่ากับเหรียญบาทเลยประมาณนั้นเลยไฮไลท์ของเหรียญรุ่นนี้ผมเจออีกเหมือนกันเจอสี่สิบกว่าเหรียญเหมือนกันเพราะว่าชอบอยู่ในกองพระใหม่ๆเจ้าของเนี่ยเคยไปเป็นผออยู่ที่ลำปางเป็นคนชลบุรีแล้วก็ไปทำงานที่นู่นจำไม่ได้ว่าเป็นผอหรือเป็นอะไรแล้วก็ไปทำงานแล้วก็เช่าพระหลวงพ่อเกษมไว้สมัยรุ่นๆคืออายุเยอะแล้วแต่ตอนที่แกทำงานเนี่ยเป็นข้าราชการอยู่ที่นู่นอ่ะแล้วก็เช่าเก็บไว้มีหลวงพ่อเกษมเยอะเลยแต่ว่าไม่ใช่มีรุ่นแพงนะก็มีรุ่นแบบสามร้อย ห้าร้อยแต่คือแกไม่ได้ตั้งใจว่าจะต้องมีพระแพงอะไรคือสะสมด้วยความศรัทธาแล้วก็เอามาเจอเยอะเลยผมเจอสี่สิบเหรียญแต่ว่าไม่ได้มาขายกันทีเดียววันแรกที่เจอเนี่ยมาหาผมที่ออฟฟิศขนพระมา สามสี่ กระอับใส่กล่องคุกกี้มาเพื่อนๆนึกภาพออกว่าใส่กล่องคุกกี้มาเลยผมก็คัดได้สามเหรียญเนี่ยซื้อไปตอนนั้นหมื่นหมื่นสี่หรือหมื่นห้านี่แหละนะครับผมเฮียคนนี้ตกใจเลยว่าเฮ้ยหลวงพ่อเกษมขายได้หลายพันเลยเหรอแต่พระเนี่ยเขาสวยหมดเลยเขาเก็บไว้สวยๆหมดเลยเขาบอกอุ้ยผมมีตั้งสี่สิบห้าสิบเหรียญหรือเท่าไหร่ผมจำไม่ได้มีเป็นร้อยมั้งผมแจกจ่ายเขาไปแล้วด้วยเขาก็เลยกลับไปค้นที่บ้านมาแล้วก็เอามาอีกทีละสิบห้าทีละยี่สิบซื้อกันทั้งหมดละสี่สิบห้าสิบเหรียญนะเจ้าของไม่ทราบเลยแล้วก็ไม่ได้คิดว่ามีราคาถึงได้ย้ำอยู่ตลอดว่าบางทีมันมีราคาหลายคนเนี่ยไม่ทราบว่าพระที่ตัวเองเก็บไว้มีราคาผมถึงได้พยายามจะมาพูดมาคุยมาบอกอยู่ตลอดเพื่อให้เพื่อนๆหรือว่าทุกๆคนที่ติดตามผมอยู่อย่างน้อยให้มันได้ประโยชน์คบกันแล้วเนี่ยว่าเฮ้ยรู้จักกันแล้วเป็นแฟนตัวยงกับวูดดี้แล้วเนี่ยพระไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายกันเนี่ยแต่อย่างน้อยก็ให้มันมีประโยชน์ของพวกนี้มันเป็นเรื่องใกล้ตัวเราอาจจะเจอไม่วันใดวันหนึ่งเพราะว่าหน้างานผมเนี่ยผมรู้ว่าเวลาเราไปซื้อตามบ้านเจอบ่อยมากชาวบ้านจริงๆมักไม่รู้ว่าพระตัวเองที่เก็บแบบมีราคาหรือบางทีก็อาจจะตื่นเต้นคิดว่าพระแพงพระถูกก็แล้วแต่มุมมองประสบการณ์แต่ละคนโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักจะไม่ค่อยรู้ว่าพระเล่นกันเท่าไหร่หรือบางทีรู้จักแต่ก็ไม่รู้ราคาที่แน่นอนว่าพระแต่ละรุ่นเนี่ยเล่นกันเท่าไหร่เอาว่าจดจำภาพจดจำราคาไว้แบบนี้เล่นกันประมาณ ห้าหกพัน บาทเหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษม ไปกันต่อที่อันดับที่เจ็ดเป็นพระส่วนกลางแล้วก็เป็นพระที่หลายคนรู้จักแต่ว่าหลายคนเนี่ยก็อย่างที่บอกกันเนี่ยเหมือนง่ายแต่คนไม่รู้คนไม่สนใจเนี่ยก็ไม่รู้จริงๆว่าเล่นกันเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ว่ารุ่นอะไรงงไปหมดแบบนี้เรียกว่าเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นสี่รู้สึกจะปีสองห้าศูนย์ห้าข้างหลังจะเขียนอาจารย์ทิมวัดช้างให้เนี่ยก็ไปดูประวัติก็คือว่าเป็นพระที่ปลุกเสกของเหรียญรุ่นนี้อยู่ที่วัดช้างให้ที่ใต้แล้วครับผมหลวงปู่ทวดนี่มีหลากหลายรุ่นมีหลากหลายวัดเอาว่าเราพูดกันถึงรุ่นนี้ก่อนแบบนี้เป็นรุ่นสี่เขาจะมีรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามที่อยู่ในคอลเลกชันเดียวกันที่อยู่ใน step เดียวกันไล่ตั้งแต่ปีศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่หรือปีอะไรเนี่ยผมจำไม่ได้รุ่นแรกน่าจะปีสองพันจะเป็นลักษณะเหรียญเป็นเสมากับรูปไข่เดี๋ยวผมจะให้ดูรุ่นอื่นด้วยแบบนี้ก็เจอได้ในบ้านเหมือนง่ายนะแต่คนไม่รู้คนไม่เล่นก็ไม่รู้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเคสเหมือนกันเจ้าของไม่ทราบรู้ว่าหลวงปู่ทวดแต่ไม่รู้ว่ารุ่นอะไรแล้วก็ไม่ทราบว่าแบบนี้เล่นกันเท่าไหร่ปู่ทวดรุ่นสี่แบบนี้จดจำภาพจดจำราคาแบบนี้เป็นเนื้ออัปปาก้ามีทองแดงรมดำแล้วก็มีกระไหลทองมีอัปปาก้ารู้สึกจะมีหลายเนื้อหลายผิวแบบนี้ถือว่าหย่อนสวยหน่อยราคาก็เป็นหมื่นถ้าสวยเนี่ยก็เป็นหมื่นแต่บอกกันนะว่ามีแยกหลายบล็อกนะมีเม็ดตามีไข่ปลาเรือนมีช้างป้องมีเป็นสิบ สิบบล็อกแต่ว่าไอ้เรื่องบล็อกอะไรเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่กลไกที่ซับซ้อนและเราเอาแค่พอสังเกตแค่รู้ให้มัน guideline ให้มันซึ้งอยู่ในหัวแบบนี้เรียกว่ารุ่นสี่จะเป็นรูปไข่ราคาก็ตีไปสักหมื่นห้าแล้วกันเพราะว่าสวยไม่สวยเนี่ยมีผลต่อราคาไม่สวยนี่ สี่พัน ห้าพัน สึกๆนี่เหลือ สามพัน เลยนะแบบนี้ถือว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่ามีคราบจากการเก็บสวยๆเลยก็ สามหมื่น สองหมื่น แล้วสวยไม่สวยพระรุ่นนี้มีผลต่อราคามากเอาว่าอย่างน้อยให้รู้เป็น guideline ว่าแบบนี้เรียกว่าเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นสี่สภาพตามรูปก็ประมาณสักหมื่นกว่าหมื่นสามหมื่นห้าประมาณนี้นะครับผมไปกันต่อที่อันดับที่แปดเสมาหลวงปู่ทวดรุ่นสามอยู่ตระกูลเดียวกันกับที่ผมบอกไปอันดับที่เจ็ดนะครับผมที่บอกว่ามีรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามรุ่นสี่อันดับที่เจ็ดเนี่ยคือรุ่นสี่ถูกต้องไหมอันนี้อันดับที่แปดเนี่ยเป็นรุ่นสามก็คือว่าจะลึกกว่ากันนิดนึงก็คือปีออกประมาณศูนย์สี่เขาเรียกเป็นรุ่นสามจะเป็นพิมพ์เสมาแบบนี้ก็ถือว่าหย่อนสวยเพราะว่าได้มาบ้านเดียวกันเจ้าของไม่ทราบราคาก็คือพันสองพันอะไรก็ให้อะแล้วแต่เอาวูดดี้เอาเลยผมซื้อมาเหรียญละหมื่นฝาบ้านนี้ซื้อเยอะบ้านนี้ซื้อหลายแสนเลยเพราะว่าเขาจะมีพระดีจะมีพระชินราชอินโดจีนมีหลายๆอย่างเหมือนกันซื้อสองแสนกว่าไม่ได้ซื้อเหรียญเดียวซื้อหลายอย่างแบบนี้เหรียญหลวงปู่ทวดหลายคนที่รู้จักอยู่แล้วแต่ไม่รู้ว่าเขาเรียกรุ่นอะไรแน่เอาว่ารุ่นอะไรไม่ต้องสนใจดีกว่าเพื่อนๆจะรุ่นสามรุ่นสี่ไม่ได้มีผลต่อราคาอะไรเอาแค่ว่ารู้ว่าถ้าเป็นเหรียญแบบเนี้ยหมื่นกว่าจำแค่อย่างเดียวอะอะไรปู่ทวดมารุ่นประมาณเนี้ยแต่มันมีคล้ายๆด้วยนะออกวัดอื่นแล้วก็มีแบบเป็นรุ่นหลังเลยรุ่นใหม่เลยแล้วก็เก๊เลยก็มีนะเอาแค่แบบว่าพื้นฐานก่อนแล้วกันว่าถ้าเห็นอย่างเงี้ยให้สะดุดไว้เลยเฮ้ยอย่างนี้ปู่ทวดหมื่นกว่าแน่นอนใช่ไม่ใช่ก็เดี๋ยวค่อยมาเช็คกันอีกทีนึงอย่างน้อยถ้าเห็นปุ๊บเนี่ยให้รู้หรือให้มันสะดุดให้มันซึ้งไว้ก่อนว่าแบบเนี้ยเหรียญหลวงปู่ทวดเหมือนที่วูดดี้เคยพูดเลยน่าสงสัยว่าเก็บไว้ก่อนดีกว่าเลือกไว้ก่อนอย่างน้อยก็ให้มันรู้เป็นความรู้ติดตัวเรานะครับผมไปกันต่อที่อันดับที่เก้าเขาเรียกเหรียญมหาชนกเล็กมีเล็กกับใหญ่มันจะมีเนื้อเงินเนื้อทองคำแล้วก็เนื้อนาคอันนี้เป็นเนื้อนาคพระองค์เนี้ยที่ผมคัดมาเนี่ยใช้คำนี้มันจะแรงไปหรือเปล่าผมไม่มั่นใจอ่ะเป็นพระที่หลายคนเนี่ยมักโดนหลอกใช้คำนี้นะครับผมอาจจะไม่ได้โดนหลอกแต่เป็นเพราะว่าเราจะไปโฟกัสแค่ว่าเนื้อเงินแล้วก็เนื้อทองคำแต่บางคนเนี่ยไม่ทราบว่ามีเนื้อนาคด้วยก็จะคิดและเข้าใจเลยว่าเป็นกระไหลหรือเปล่าเนื้อพระเขาเป็นผิวนี้หรือเปล่าเนื้อเงินเนี่ยเล่นกัน สามพัน สี่พัน แต่ถ้าเป็นเนื้อนาคเนี่ยเล่นกันประมาณสัก สองหมื่น กว่าจำราคาไม่ได้ผมขายได้ สามหมื่น หรือเท่าไหร่แต่อย่างที่บอกว่าราคาที่ผมขายบางทีผมเป็นลูกค้าคนจีนมั่งเป็นลูกค้าที่เขามีกำลังในการซื้อหาก็อาจจะได้ราคาแพงกว่ากันหน่อยหรืออะไรอย่างนี้เอาที่ว่าถ้าเพื่อนๆไปเก็งถ้าจะต้องเป็นราคาที่ผมขายเนี่ยบางทีมันจะทำให้เราเนี่ยไปซื้อเขาแพงหรืออาจจะขายไม่ได้เพราะว่าเป็นราคาที่เซียนขายหรือเป็นราคาที่ผม ได้ขายลูกค้าได้เอาที่แบบซื้อง่ายขายของกันสัก สองหมื่น ไฮไลท์ขององค์นี้ที่ผมเลือกมาเนี่ยเป็นพระเนื้อนาคเจ้าของไม่ทราบคนที่มาขายเนี่ยเป็นน้องเป็นรุ่นวัยประมาณเกณฑ์ทหารเนี่ยมาเที่ยวบางแสนพาแฟนมากินข้าวขับรถมาแล้วก็เอาพระมาไม่รู้เลยว่านี่คือเนื้อนาครู้ว่าเหรียญมหาชนกแต่ไม่รู้ว่าเฮ้ยมันเนื้อนาคเหรอก็คิดว่าเล่นกันสามพันผมซื้อไปหมื่นแปดเจ้าของไม่ทราบราคาเลยถึงได้บอกว่าไม่รู้คือไม่รู้เพราะคนส่วนใหญ่จะโฟกัสว่ามีเนื้อเงินแล้วก็เนื้อทองคำจริงๆมีเนื้อนาคด้วยแบบนี้จำไว้เลยไม่ใช่กระไหลไม่ใช่ผิวนะถ้าสีออกชมพูชมพูแบบนี้จริงๆมันมีวิธีการชั่งน้ำหนักด้วยด้วยแบบพื้นฐานนะครับผมแต่จริงๆแล้วอย่างพวกผมหรืออย่างเซียนเนี่ยดูแป๊บเดียวก็รู้แล้วว่าคือเนื้อนาคเอาว่าจดจำภาพจดจำราคาไว้แบบนี้เรียกว่าเหรียญมหาชนกเป็นเนื้อนาคเป็นเนื้อกลางระหว่างเนื้อเงินกับเนื้อทองคำนะครับผมเป็นพิมพ์เล็กเป็นพระที่พบเจอได้พอประมาณอยู่ในบ้านข้าราชการบ้านครูบ้านคนที่สะสมพวกเหรียญกระสาบพวกนี้มักจะเจอได้จดจำภาพจดจำราคาไว้นะครับผมเหรียญมหาชนกเนื้อนาค สองหมื่น บาทไปกันต่อที่อันดับสุดท้ายอันดับที่สิบเหรียญพญาพิชัยดาบหักแบบนี้เรียกว่าบล็อกบอเต็มปีหนึ่งสามจังหวัดอุตรดิตถ์เขาเล่นเป็นหลวงพ่ออะไรเสกไม่มั่นใจแต่แบบนี้หลายคนก็ไม่รู้อีกแหละคิดว่าเป็นเหรียญกระสาบเหรียญทั่วไปเวลาเจอเนี่ยผมไปเจอตามบ้านเนี่ยบางทีมันรวมอยู่กับเหรียญสามร้อย สองร้อยนะเจ้าของเนี่ยเอาพระออกมาเป็นช่องๆอ่ะเพื่อนๆจินตนาการออกว่าพระที่ที่เขาชอบเก็บใส่ช่องๆช่องๆที่เก็บไว้แบบนั้นอ่ะมันรวมอยู่กับเหรียญทั่วไปเลยนะไม่ทราบราคาแต่ใส่ถุงไว้เหรียญนี้ค่อนข้างสวยแบบนี้หมื่นกว่าบาทเอาว่าสักหมื่นหนึ่งแล้วกันซื้อง่ายขายคล่องนะครับผมมีบล็อกนิยมไม่นิยมด้วยนะแต่เล่นให้สวยเป็นหลักจะต้องเป็นผิวแดงแป๊กๆแบบนี้หลายคนไม่รู้จักถึงรู้จักก็ไม่ทราบว่ามีราคาที่สำคัญเลยเป็นหัวใจของคอนเซ็ปต์ของสิบอันดับราคาพระเครื่องที่หลายคนไม่รู้ราคาเพราะว่าเป็นพระที่พบเจอได้บ่อยด้วยเจอเรื่อยนะเดือนนึงเจอสิบเหรียญเจอแปดเหรียญนะเจอทีละเหรียญสองเหรียญเนี่ยแต่เจอเรื่อยอาจจะไม่ได้แพงมากแต่ก็เป็นพระที่พบเจอได้ง่ายไม่ว่าจะเป็นคนรวยคนจนทุกฐานะตึกแถวไปจนถึงห้องหรูคอนโดหรูหรือว่าบ้านหลังใหญ่คฤหาสน์พระพวกนี้มีได้ทุกบ้านไม่ว่าจะเป็นป้าขายข้าวแกงหรืออะไรเจอทุกบ้านองค์นี้รู้สึกน่าจะได้จากป้าขายข้าวแกงจำไม่ได้อ๋อมาจากสระบุรีนานแล้วนานแล้วอันนี้จำไม่ได้จำไม่ได้จริงว่าได้มาจากไหนแต่รู้ว่าพบเจอเรื่อยเลยแล้วก็เจ้าของไม่ทราบราคาเอาว่าจดจำภาพจดจำราคาเหรียญพญาพิชัยปีหนึ่งสามราคาประมาณ หมื่น บาทบวกลบโอเคมากันจนถึงสิบอันดับจนจบลงแล้วนะครับผมผมไม่ได้ทำมาคลิปเดียวคลิปเนี่ยทำมาน่าจะแปดสิบจะร้อย อี พี แล้วเพื่อนๆลองไปไล่ย้อนดูจะได้มีความรู้มากกว่าที่เราดูคลิปคลิปหนึ่งสิบอันดับผมทำไว้เยอะมากพวกนี้เป็นความรู้ใช่ว่าใส่บาแบกหามนะครับผมว่าอย่างน้อยเนี่ยมันเป็นความรู้ที่วันใดวันหนึ่งเดี๋ยวเราอาจเจอตรงไหนอย่างไรหรือว่าเราจะซื้อจะหามันใช้เป็นข้อมูลได้เพราะว่าข้อมูลที่ผมนำมาเนี่ยผมกองแล้วว่าราคาเนี่ยจะต้องไม่ได้แพงเวอร์วังไปจะได้ไม่ต้องถูกไปเป็นราคากลางที่พอซื้อกันง่ายขายกันคล่องอาจจะบวกลบขึ้นอยู่กับสภาพแล้วก็บล็อกนิยมไม่นิยมอะไรประมาณนี้ดังนั้นจึงใช้เป็นข้อมูลในการซื้อขายได้ใช้เป็นข้อมูลความรู้ในการคัดสรรพระได้ขอบคุณทุกกำลังใจเลยผมไม่คิดว่าผมจะเดินทางมากันจนถึงจุดนี้ทุกคอมเมนต์ทุกการไลค์เนี่ยมันคุ้นไปหมดรู้กันอยู่พวกเราเคยเห็นเคยมาขายหรือไม่มาขายหรือเพิ่งรู้จักผม อี พี นี้ก็ตามหรือจะเป็นแฟนตัวยงที่แชร์ให้กันตลอดผมเดินทางมาจนถึงจุดนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆแฟนตัวยงทุกทุกท่านไม่ว่าจะเป็นลูกค้าผู้หลักผู้ใหญ่เป็นเพื่อนเป็นน้องเป็นพี่ทุกคนที่รอบตัวผมทั้งที่รู้จักกันในชีวิตจริงหรือว่าที่รู้จักกันในเพจผมหรือว่าที่รู้จักกันในคลิปนี้ในเรื่องของพระเครื่องอะไรก็แล้วแต่ขอบคุณมากๆครับขอบคุณจากหัวใจจริงๆนะครับผมพบกันต่อใน อี พี ต่อไปวุดดี้ชลบุรีพระลิสซิ่งชลบุรีสวัสดีครับ